ข้างนี้เนาะข้างนี้ใส่นาฬิกาโอเคยื่นแขนมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะเราจะทดสอบเลยอ่ะดูก่อนสองแขนดูก่อนนะคะว่าสองแขนตอนนี้คือสีผิวเท่ากัน เข้าสิตั้งนี่บอก เอียงมาจังหน่อยบอก โอเค มาค่ะ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ รูปเลยค่ะ รูปมือด้วยนะคะ โลชั่นน้องโตเกียวนะคะ หอมและขาวในหลอดเดียวซึมไวไร้คราบตัวนี้คือบอกเลยว่ามีกันแดดในตัวมีวิตามินบำรุงผิว สามารถเปลี่ยนผิวให้เราขาวขึ้นใสขึ้น 1-3 ระดับเลยใส่ต่อเนื่อง 7-14 มื้อเรามาท้าให้ทดลองเลยว่าหลอดนี้นะคะใช้ 7-14 วันผิวจะเนียนขึ้นใสขึ้นขาวขึ้นและเปลี่ยนผิวให้เราได้จริงหรือเปล่านะคะใครที่กำลังชมวิดีโออยู่ใครที่ใช้แล้วช่วยรีวิวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ใครที่รีวิวคุณแม่ขออนุญาต เอารีวิวนะคะไปเพื่อที่จะให้ลูกค้าเบิ่งน้ำนะคะคือขออนุญาตตรงนี้เลยนะคะโลชั่นน้องโตเกียวหอมขาวในหลอดเดียวซึมไวไร้คราบบ่ติดขนบ่ติดหนังบ่ติดเบาะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของ BB นะคะมีแต่วิตามินบำรุงผิวและกันแดดคนท้องใส่ได้ คนแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะยื่นแขนออกมาเลยค่ะนี่เลยเปลี่ยนผิวมากปาดคนนี้คือ มันแล้วแต่สภาพผิวบางคนคือแบบว่าเปลี่ยนถึง3ระดับ บางคนจะเปลี่ยนขึ้นมา1ระดับหรือ2ระดับนะคะตัวนี้คือเปลี่ยนผิวมากเลยนะคะเห็นได้แบบชัดเจนชัดเจนไหมคะ
ค่ะ
ชัดมากเลยนี่เลยค่ะ ความรู้สึกทีเนี้ย
หอมนุ่มมากเลยค่ะ
หอมนุ่ม
ชอบเดี๋ยวจะสั่ง
ชอบไหมอุ้ยเดี๋ยวจะสั่งมาจ้ะ เดี๋ยวจะสั่ง เดี๋ยวจะได้มาอยู่เดี๋ยวจะได้มาอีกเพราะว่าบ่ได้หยิบอันนั้นมาเพราะว่าเราขายหมดเอามาขายหลังเวทีเบิร์ดค่ะพี่น้องมาที่นี่มันบ่มีมันก็มีแค่หลอดติดกระเป๋าเดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยวเอามาฝาก เนี่ยเดี๋ยวเอามาฝากเดี๋ยวเอามาฝากก็ต้องซื้อเดี๋ยวให้เอาไปใส่ก่อนเพราะว่าวันนี้คือเรามารีวิวกันสดๆนะคะให้ถ่ายคลิปกันสดๆแบบบ่ได้ตัดต่อนะคะก็คือเอาความรู้สึกจริงๆเลยพึ่งพ่อใจบอจังสินะพี่น้องล่าสุดสิสั่งพี่น้องล่าสุดสิสั่งนะคะ มันจะเปลี่ยนผิวหายนะคะใช้ต่อเนื่องคือผิวมันจะเนียนขึ้นเหมือน น้องคนบอกเมื่อกี้เหมือนรูขุมขนเราจะกระชับขึ้นด้วยนะคะเอาทาสองข้างเดี๋ยวมันจะต่างกัน <laughs> ถอดนาฬิกาออกก่อนก็ได้จ้ะโอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะฝากด้วยโลชั่นน้องโตเกียวหอมขาวซึมไวไร้คราบในหลอดเดียวไม่เหนียวไม่ติดขนไม่ติดเบาะไม่มีส่วนผสมของบีบีนะคะทาแล้วคือมั่นใจได้เลยผิวจะใสขึ้น 1-3 ระดับใช้ต่อเนื่อง 7-14 วันหรือว่าโลชั่นคือชีวิตมนุษย์เฮาใส่โลชั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ399คือถูกมากได้ทั้งหอมทั้งขาวในหลอดเดียวนะคะ2หลอดส่งฟรี10หลอด 3,000 บาทพร้อมได้บัตรตัวแทนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ